ครับผม มาเชียงตุงนะฮะ ต้องมาตามหาของเกี่ยวกับเรื่องราวของโบราณทางเชียงตุงนะผม ตรงนี้น้ำบ่อเก้าก๊อนะ น้ำบ่อเก้าก๊อนี่มันจะมีความหมายนะ เพราะสมัยก่อนนี่น่าจะเป็นน้ำบ่อหลวงเนาะ สมัยก่อนนี่ตึงเมือง น้ำบ่อเจ้าฟ้าเนาะ อ๋อ ครับผม ตรงนี้เขาปิดไว้นะ แล้วก็เก้าก๊อนี่สมัยก่อนเป็นต้นเก้าก๊อเนี่ย ไม้ก๊ออะ
ใช่
เนาะ
เขาก็เป็นโลหะ มันบ่ฮู้จักนี่
เป็น สมัยก่อนนี่มันออกก็เนี่ยมีไม้ก๊อใหญ่ๆ ฮะ ไม้ก๊อใหญ่ๆ ออกตามที่นี่นะ อาจจะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะผม แล้วก็เวลาชาวเชียงตุงเขาจะมีการมีงานก็จะมาใช้น้ำบ่อตรงนี้นะผม น้ำบ่อเก้าก๊อ
อันนี้ที่อันเก่านี่ไม่ใช่แบบใหม่หมดแล้ว
อ๋อ อันนี้เป็นอันเก่าแต๊ๆ เหมือนกันเนาะ
โบราณเนี่ย
ครับผม ตรงนี้นะ เดี๋ยว อ๋อ ปานเจ้าฟ้ากะ อ๋อ ครับผม ตั้งแต่ อ๋อ ปอนี่เฮากลับสืบมาหือกะ อ๋อ หอรถเจ้าฟ้ากะ อ๋อ โอเค โอเค อันเก้าก๊อนี่เป็นจื้อเก๊าไม้อะ เก๊า
แต่ว่ามันก็ต้นไม้
เป็น สมัยก่อนเป็น
อ๋อ จื้อมันได้เนาะ
จื้อมันกันนะ อ๋อ บ่ใจ้จื้อต้นไม้เนาะ อ๋อ
จื้อบ้านจื้อเมืองมันเลยอะ
อ๋อ ครับผม ทีนี้ได้ข้อมูล อันนี้ก็เป็น เพราะว่าเขาบอกว่า อ๋อ ปัจจุบันนี้น้ำบ่อนี่ก็ยังมีมาตั้งแต่สมัยเจ้าฟ้านะครับผม แล้วก็เจ้าของบ้านหลังนี้เขาว่าพ่อเขานี่เคยดูแลน้ำบ่อนี่สมัยตอนเจ้าฟ้านะ แล้วก็สมัยก่อนนี่เจ้าฟ้าต้องใช้น้ำบ่อนี่กินนะครับผม แล้วก็ ณ ปัจจุบันนี้เขาก็ยังกินอยู่นะ เพราะว่าน้ำบ่อตัวนี้เขาจะต่อแทงตัวนี้ออกไปนะ แล้วก็เอาไปขายนะ ถือว่าเอาไปขายนะ ให้กับชาวเมืองเชียงตุงนะผม อันนี้สักกี่ปี ปากปีหนึ่งก็ 100 ปีหนึ่งก็
ใครมีกะ
ปอ
100 ปลายแล้วเนี่ย 100 ปลายปีแล้ว
อ๋อ
100 กว่าปีแล้วนะ
อ๋อ ประมาณนั้นเนาะ ครับผม อ๋อ ครับผม น้ำบ่อโบราณ น้ำบ่อเชียงตุง น้ำบ่อเก้าก๊อนะ ตอนนี้มาถึงจริงๆ ด้วย อันนี้นี่เป็นต้น เรียกว่าเป็นของเดิมจริงๆ นะผม แต่เขาก็ <coughs> เรียกว่าดูแลรักษาอย่างดีนะ แล้วก็น้ำบ่อนี่ก็ยังสะอาดอยู่ ใช้ดื่ม ใช้ เรียกว่าใช้ดื่ม ยังใช้ได้อยู่นะครับผม น้ำบ่อตัวนี้นะฮะ ชาวเชียงตุงนี่ ปัจจุบันนี้ก็ยังบางส่วนก็ยังกินน้ำบ่อตัวนี้อยู่นะ สมัยโบราณนี่ต้องให้เจ้าฟ้า เป็นน้ำบ่อเฉพาะเจ้าฟ้านะครับผม อ๋อ เมื่อตั้งเก่าๆ นี่เจ้าฟ้าต้องกิ๋นน้ำบ่อเนี่ยเนาะ
นี่แหละ สมัยก่อนมันมีน้ำตกน้ำตั้งเนี่ย มันกิ๋นน้ำบ่ออย่างเดียว
เขาใส่แก้วเล่นก็โต นั่นเหนือหอเนี่ย หอนี่ตั้งเหนือนั่นแหละ หอเจ้าฟ้า ที่จอมบัวนั่นน่ะ หอเจ้าฟ้าที่เหนือนั่นน่ะ
อ๋อ หอเจ้าฟ้านั่นกะ
เออ เจ้าฟ้า
ที่
อ๋อ ครับผม
ไม่ใช่เลย เขากินกับเขา
ที่ไหนเนี่ย มันเป็นหอนี่
เจ้าฟ้าใจหลง เจ้าฟ้าใจหลงเนี่ย
อ๋อ อันนี้ขึ้นไปตวยได้ก่อ หอเจ้าฟ้าขึ้นไปตวยได้
เจ้าฟ้าใจหลงที่เหนือเนี่ยน่ะ เดี๋ยวจะไปไว้ได้น่ะ
เอาขึ้นไปตวยได้ก่อ หอเจ้าฟ้าใจหลงนี่
มันเพื่อนมันแค่นั้นเนาะ มันตั้งไม่เหมือนมันเข้ากัน
ตั้งไม่เหมือนกันเข้ากัน มัน
ไปก็เพิ่นไป
อ๋อ หอเจ้าฟ้าใจหลงนี่จะอยู่ด้านบนนะครับ สมัยก่อนนี่เจ้าฟ้าก็ต้องมาทานน้ำบ่อนี้นะครับผม ตอนนี้ข้อมูลเจ้าของบ้านเขาพูดเองนะ เพราะว่าพ่อของอดีต พ่อของเจ้าของบ้านนี่เป็นคนดูแลน้ำบ่อตัวนี้นะ มันมืดมองไม่เห็นนะ ลึก น่าจะลึกนะ ครับผม นี่ก็คือนะ ส่วนหนึ่งน้ำบ่อนะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวโบราณของเชียงตุงนะครับผม ครับผม ขอบคุณครับผม
ขึ้นไว้กันนะ มันขึ้นไว้อะ
น้ำนี่มันแห้งซะเตอเนาะ
น้ำมันแห้ง
อ๋อ
ถ้าพวกเอาสองสามน้ำก่อนไม่เห็นก็จำเลย เจ้าบ้านเขามาก็แบบ เขาจะมีร้านเดียวๆ ง่ายๆ ก็ 70 18 โลแหละ วันน่ะ ว่าข้างอ่อนแต่ข้างอ่อนแต่ว่า 4-5 โลแหละ วันน่ะ
อ๋อ ครับผม ครับผม
เอาแค่ไหนดี
เขาบอกว่าน้ำบ่อนี่ไม่เคยแห้งนะ ถึงแม้ขนาดฤดูแล้งนี่เวลาตักไป แล้วก็มันก็เรียกว่าจะซึมขึ้นมาอีกตลอดนะผม แล้วก็อีกอย่างน้ำบ่อตัวนี้เขาว่ามีรสชาติที่อร่อย คล้ายๆ อย่างเขานิยมทางเชียงตุงนะ รู้จักดีนะ บ่อเก้าก๊อนะ อ๋อ เก้าก๊อนี่หมายถึงว่า เก้าก๊อนี่เป๋นจื้อหยังนะ จื้อเก๊าไม้มันใจ้กะ จื้อหมู่บ้านกะ อ๋อ
แถมก้า สมัยก่อนโบราณเนี่ยมันก็ต้องมี แต่ว่าอันนี้มันรุ่นหลังมันบ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ
อย่างเดียว
เก้าก๊อนี่หมายถึงมันหยังฮู้เนาะ ครับผม นี่ก็ส่วนหนึ่ง
ที่เสียงมันโด่งดังนี่
แม่น้ำนะ ครับผม ก็นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะ วิถีเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของน้ำบ่อนะ เขาบอกว่าด้านบนนี่เป็นหอเจ้าฟ้าใจหลงนะ เพราะนี่มันกำแพง เห็นมีไอ้กำแพงเก่าๆ นะ อิฐเก่าๆ อยู่ด้านล่าง แต่ขึ้นไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นชุมชนแบบ
เนี่ย ถ้าเราคนเอาไปขายเนี่ย
ครับผม เดี๋ยวดูอย่างอื่นต่อนะฮะ